สวัสดีครับวันนี้ก็จะจับห้องเด้อ กีกมากเลยก็ดีครับเตียกหนึ่ง อือหือ อ๋อก็จะจำห้องแต่ที่โอนะครับ กินกาแฟนะครับตัว
เดี๋ยวลงก่อน แยงเข้าไปเลย
ข่าวก็
เอาเอา
คือเมื่อกี้น่ะข่อยส่องเงินส่องนี้ได้มาสัมผัสมันก็ธรรมดาบ่ได้เด้ ไฟถอดรถอีก
นี่ผู้บ่าว ไปหาแฟเนี่ย เอ๊ะ จะทำไม่แฟแล้วว่าดีเดี๋ยว อืม
ตายเอาแต่คนงามๆเนาะคนงามๆได้เลย
อืมโอ้ เสียบแล้วก็ตำห้องเบียร์นะครับจบ
ส้มตำแซ่บๆตำบักหุ่งแซ่บๆจ้า
อืมอืม
โอ้
หวัดดีหวัดดีเดี๋ยวก็หวัดดี
สวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดีหวัดดีให้เบียร์เสียผ้าเลยปะ
พี่พี่เพิ่งขายให้แน่พี่
อืม เอาเขาก็ใส่กันอีกแล้ว
ขายข้างหน้านี่
อ๋อ มันก็ใช้แค่มันก็ตะบก มียังอะไรเดี๋ยว ก็น้ำโป๊ดเลยดิ อ๋อก็เนี่ย
หัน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 แม่แพง
มาขายของ หวัดดี หวัดดีครับผมคือด่ามือแล้วก็เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อืมหวัดดีก็จะขายยังครับไปขายยังครับ
ขายทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อขายเดี๋ยวก็ดู
เออ
อ๋อจะพาด้วยกันอีก
ขายกิฟต์ช็อปขายถุงเท้าขาย
อ่า ก็ขาวเขาขายก็ช่วยดี
นี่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  ที่มัดผมแบบ วัยรุ่น
โอ้เกลียดมากเลยก็ช่วยคลิป
โอ้ยกูไม่ได้ทาแป้งเลย
แม่เมื่อกี้ก็เจ๋งมากยอดเลย
ข่าวสิว่าดิ มันทำคนนักข่าวสิว่าดิโอ้ยค่ะ
ขายดีกันเนาะ
ขายดีขายดี
แต่มันจะบอกว่าไปหาแม่เลยว่าเด้ที่ศูนย์
ตำมะฮงก็ได้อ่ะ
ตำกล้วยกับมี่นะคะตำกล้วยกับมี่ค่ะตำกล้วย
อืม ตำมะฮงก็ดีครับ
เอ้ยตำของคนสวยๆมันต้องมาจัดค่ะด้วยนี่ โอเคค่ะอุ้ยมีดพร้อมไหมนี่
อืม
อืม
กินกับปลาแดกก็จะพูดอะปะ
ปลาแดกกับมี่กับปูกับมี่แมน
พูดกับปลาแดกก็
ขายขายขาย โอ้ยนางข่าวคนนี้มันจะบอกช่องเลยเนาะที่นี่
ยี่สิบบาทก็น้ำโคตรอยู่
มันจะดังของพี่น้อง ช่องบอยเกต
อ๋อเลย อ่ะ เนี่ยครับ ขายเดี๋ยวก็กินกาแฟเราก็ได้
เมียโทรศัพท์แห้งงาม
เด็ก งาบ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  อ๋อก็ได้คิดเดียวสุดดี
เออถ้ามาซื้อกาแฟเด้อ
จ้าก็ได้ตัวพี่ก็นี่ละ
อยากกาแฟบอกว่าตลาด
เมื่อกี้จะร้องเพลงอหย่างก็พูดอยู่เฮ้ย
เพลงลูกทุ่งเนาะ
คิดว่าเดียดว่าอยู่
จะทายเห็นแต่ไม่ขาอะไร เห็นเห็นเห็นเบิดเลย
โอ้ใช่
พูดออกไปทายข้างหลังเห็นมอเตอร์ไซค์เห็นลูกค้ายืนซื้อน้ำตัวมันจะคือ
อ่าการกินน้ำมันดู เจ็บเจ็บ อ้าวบ่ได้เอาจีปลาบึกบ่
ปลาหมึกตีอยู่
อู้ อ้าวเอาบ่เบิดเก่า
จังไม่ใครเอาดิ
เอ้าก็ได้เดียว โอ้ ลูกตะแล้วเลยอ่ะ ขายห้าบาทก็ได้สิบบาทแล้ว อ่านี่ สองบาทเดียวห้าบาทเดียว
นั่นห้าบาทหกบาท
เรียกว่าเรียกแน่นอนเด้อ สองบาทเดียวฮะ อ้าวเบิดก็ว่าได้บ่เบิด
ไม่ถ้าเอาของอยู่
แต่ก็ได้กินเอาวันนี้
ไปว่าเราตัวไปหาเอาของตั้งแต่โดนแล้วพอโทรมาบอกกันเนาะ
ใครใครกระโดด เนี่ยก็ดูที่ แตก เดี๋ยวกันนะให้ได้เด้อ